คลิปนี้นะครับจะมาเจาะลึกนะเกี่ยวกับวิธีการหาหุ้นที่ volume เข้าแบบง่ายๆเลยนะโดยใช้ฟังก์ชันในหมวดของหน้า Market ตรงนี้นะเมนู Market ผมกดที่เมนู Market นะครับปุ๊บเข้าไป ในหน้า Market นี้หลายคลิปเราพูดถึงฟังก์ชันอื่นๆ ในแท็บอื่นๆไปแล้ว รอบนี้คลิปนี้มาที่แท็บที่ชื่อว่า Volume ตรงนี้เลยที่ผมเอาเมาส์จิ้มอยู่ กดไปที่เดียวครับ เปรี้ยงเข้าไปนะ <coughs> ในฟังก์ชัน Volume ตรงนี้นะครับ ตัว robot นะครับ <coughs> จะมีการทำแสดงการกระจายตัวของหุ้นทั้งประเทศเลย แปดร้อย กว่าตัวนะว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่ volume เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นผิดปกตินะอย่างไรโดยมาดูกันนะ เดี๋ยวผมขอ snap หน้าจอนิดนึงนะ ผมกดที่รูปดินสอนะ กด snap หน้าจอตรงนี้ อธิบายชัดๆไปเลยนะครับผม <coughs> ในแท็บของ volume ตรงนี้นะครับ ดูดีนะ ใส่หน้า Market ไว้ แล้วก็เลือกมาที่แท็บ Volume ตรงนี้ จะอธิบายถึง Volume Change Distribution ตรงนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าณตอนนี้นะ ณ ตอนนี้เราเลือก Volume Change Distribution และ Default โปรแกรมมันจะกดอยู่ที่หมวดที่ชื่อ Stock อยู่นะหมวด Stock นี้ก็คือเป็นหุ้นนะเป็นหุ้นดูหุ้น แปดร้อย กว่าตัวนะแต่ถ้าเราไม่ได้อยากดูหุ้น อยากดูเป็นภาพรวมของ sector เราก็แค่เลือกเลือกมากดหมวด sector ตรงนี้นะเพราะฉะนั้น default โปรแกรมเนี่ยพอคุณกดแท็บครั้งแรกตรงนี้ มันจะเลือกให้เป็นสต็อกอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณอยากจะดู sector นะก็แค่เลือกมาเป็นแท็บนี้นะคราวนี้ถามว่าไอ้ volume change distribution นี่คืออะไร อธิบายแบบนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยคืออะไร อธิบายแบบนี้ คือ robot เนี่ยจะทำการเช็ค volume นะ volume real time นะ real time วันนี้เลยนะของวันนี้เลย ก็คือณปัจจุบันเลยวันนี้นะเทียบกับ volume ของเมื่อวานนะของเมื่อวานทั้งวันเลยที่เทรดกันทั้งวัน ซึ่งปกติ volume เทรดเมื่อวานทั้งวันเนี่ยก็ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเนาะส่วน volume ของวันนี้เนี่ยเป็นแบบ real time ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณก เช็คแผนที่นี้ตอนกี่โมง โปรแกรมของเราวัด volume และคำนวณ compare percent change ของ volume แบบ real time นะฮะไม่จำเป็นต้องรอปิด session ไม่จำเป็นเลยนะเพราะว่าเวลาเจ้าภาพเข้าในตลาดเข้า volume เข้าเนี่ยมันรอปิด session ไม่ได้ โปรแกรมนี้ real time เลย โอเคมาดูกันต่อ แล้วเขาแสดงการกระจายตัวยังไงบ้างนะฮะด้านขวามือนะด้านขวามือเนี่ยของหน้าแผนที่เนี่ยเขาจะมีอธิบายไว้นะขวามือตรงนี้อ่าอย่างเนี้ยนะตอนเนี้ยเผอิญพอดีผมอัดวิดีโอตอนตลาดปิดแล้วนะเขาบอกว่าขวามือตรงนี้เขาบอกว่าเอ๊ะ robot บอกเจ้านายณวินาทีนี้เลย volume ของหุ้นทั้งประเทศที่มากกว่า volume วันก่อนหน้านะมีสามร้อยเจ็ดสิบหุ้นนะเขาบอกตรงนี้ โดยที่มีการกระจายตัวอย่างไรก็มาดูโซนขวามือตรงนี้นะการกระจายตัวเขาบอกว่ายกอย่างเช่น ตรงนี้ที่ผมวาดรูปให้ดูนะเขาบอกว่ามีหุ้น สี่สิบหก ตัวนะเจ้านาย ที่ volume นะตอนนี้เนี่ยมากกว่าเมื่อวานแล้ว แต่ว่าไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือดูก้อนนี้ นี่เลย มากกว่าเมื่อวานแล้วแต่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเมื่อวาน volume trade กันอยู่ที่ หนึ่งร้อย หุ้น วันนี้เนี่ยณวินาทีที่คุณกดเปิดดูเนี่ยมันมากกว่า หนึ่งร้อย หุ้นไปแล้วแหละ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ หุ้นนะก็คือมากกว่าแล้วแต่ว่าอยู่ในช่วงของ ศูนย์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณกด สามสิบเจ็ด ตัวหุ้น สามสิบเจ็ด ตัว ก็คืออยู่ในช่วงของมากกว่าเมื่อวานแหละ แต่อยู่ใน range ของ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้คุณสามารถคลิกไปที่แท็บแท่งเทียนแท่งแท่งกราฟตรงนี้ เขาก็จะแสดงโชว์มาข้างล่างนี้เป็น list ชื่อหุ้นข้างล่างนี้ให้คุณตรวจดูได้ง่าย ซึ่งเวลาเขาแสดงโชว์แล้วเนี่ยคุณก็สามารถกดตรงเนี้ยเรียงเปอร์เซ็นต์ change กดตรงเนี้ยเรียงมูลค่าซื้อขายเรียงจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยก็แล้วแต่นะครับ แล้วคุณยังสามารถกด save เป็น favorite ตรงนี้ได้ด้วยนะ เพราะบางทีเราหาหุ้นที่ volume เข้าแล้ว เราสามารถ save เป็น favorite เช่นมีหุ้นที่เข้าเงื่อนไข หกสิบ กว่าตัว คุณ save เป็น favorite ไว้ เพื่อให้ robot ตัวต่อไป ไปทำการสแกน bid offer ไปทำการเฝ้า ticker ให้มันละเอียดขึ้นก็ทำได้นะโอเคมาดูกันต่อ แล้วด้านขวาสุดนี้คืออะไร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หุ้นเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ หุ้นนี้ robot กันบอกเจ้านายมีหุ้น ร้อยเจ็ดสิบ ตัวเลยนะ ที่ volume นะตอนนี้เนี่ยมากกว่าเมื่อวานเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกิน หนึ่ง เท่าขึ้นไปนะถ้าเมื่อวานเทรดกันอยู่ร้อยหุ้นณวินาทีนี้ก็เทรดกันมากกว่า สองร้อย หุ้นเป็นต้นไปอาจจะ สามร้อย หุ้น สี่ร้อย หุ้น ก็คือมากกว่า หนึ่ง เท่ามากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็จะทำให้คุณเนี่ยหาหุ้น volume เข้าได้รวดเร็วทันใจ และสามารถดูเป็นช่วงช่วงช่วงของ percent change ของ volume ได้สะดวกขึ้นนะในมิติของการใช้งาน ในมิติของการใช้งานเนี่ยประโยชน์ของอันนี้เนี่ยสามารถมองได้หลายมุมนะ เอายกตัวอย่างมุมมุมแรก ๆ ที่สำคัญแล้วกันนะลองจินตนาการตามผมนะครับเทรดเดอร์ที่ฟังอยู่ สมมุติว่าตลาดเปิดตอนเช้ามา เปิดมาได้แค่ สิบ นาทีหรือ เจ็ด นาทีก็แล้วแต่ หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยทั้งประเทศส่วนใหญ่ก็จะอออยู่ฝั่งซ้ายถูกไหมเนี่ยมันก็จะออกันอยู่ตรงเนี้ยนะเพราะว่าเพิ่งเปิดมาได้แค่ไม่กี่นาที volume มันจะไปมากกว่า volume ที่เทรดเมื่อวานได้ไง เมื่อวานก็ต้อง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง แต่ประเด็นก็คือว่าเทรดเดอร์ ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆมีหุ้นบางตัว เปิดมาได้ สิบ นาที สิบห้า นาที อยู่ๆมันกระโดดข้ามวิ่งมาฝั่งนี้ได้ฮันแน่แปลว่าอะไรล่ะ เอ๊ะ เขามาหรือเปล่า นายเขามาหรือเปล่า หรือมันกระโดดข้ามมาฝั่งนี้ได้นะ แปลว่าเฮ้ย เทรดไม่นานไม่กี่นาทีเองอะ volume มากกว่าเมื่อวาน หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว แบบนี้แปลว่าผิดปกติแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่สามารถใช้ให้คุณตรวจสอบได้ง่ายแค่คลิกเดียว ตรงนี้เองคุณก็ทำแผนที่ volume real time หุ้นทั้งประเทศ เวลาหุ้นมันจะขึ้นแรงหรือมันจะขึ้นลิ่งเนี่ย คุณจะเห็นเลยถ้าคุณใช้โปรแกรมนี้มันจะค่อยๆวิ่งอย่างนี้เลยปุ๊บปุ๊บจนไปทะลุมากกว่าหนึ่งเท่าตัว ก็เป็นแบบนี้ ซึ่งในความหมายนั้น การที่ volume มันเพิ่มขึ้นมากจากเมื่อกับเมื่อวานเนี่ย ในตรงนี้เนี่ยครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะเป็นหุ้นมันจะขึ้นหรือหุ้นมันจะลงนะ หุ้นที่ลงก็รวมด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าแผนที่นี้คลิกเดียวอันนี้เช็คแค่ volume อย่างเดียว คุณอยากจะไปรู้ว่าอันไหนหุ้นขึ้นไหนหุ้นลง เดี๋ยวคุณไปกรองด้วยเปอร์เซ็นต์ change ไปเรียงลำดับง่ายๆก็ได้ กดทีเดียวครับ เดี๋ยวมันเรียงลำดับให้ เดี๋ยวผมทำให้ดูไปดูกันนะ โอเคนี่เลย ก็สมมุติว่าผมกดดูซิหุ้นตัวไหนบ้างที่ volume มากกว่าหนึ่งเท่ามี ร้อยเจ็ดสิบ ตัวใช่ไหม ผมเอาเมาส์จิ้มตรงนี้ คลิกทีเดียวครับปุ๊บรายชื่อก็จะมาอยู่ในข้างนี้เรียบร้อยแล้ว อยากจะเรียงเปอร์เซ็นต์ change ก็กดตรงนี้เลย เรียงเปอร์เซ็นต์ change เป็นลบเป็นบวก เรียงมูลค่าซื้อขายก็เรียงไป ตอนนี้ขึ้นลง เรียง อี พี เอส ก็เรียงไป ยกตัวอย่างเช่นนะ ตอนนี้ เรียงมูลค่าซื้อขาย เอส ซี ซี ซื้อขายกันประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน บวกประมาณ บวกประมาณนี้เลย สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เราสามารถไปดูด้านขวามือ อ๋อ เป็น sector Conmat นะ อยากจะไปดูว่า เอ๊ะ หุ้น Conmat เอส ซี ซี volume เข้าไปแล้ว วิ่งไปแล้วด้วย มีหุ้นตัวไหนใน sector Conmat ยังไม่วิ่ง แค่คลิกซ้ายทีเดียวครับ ปึ้ง เดี๋ยว robot ฉลาดพอที่จะมา มาโชว์ให้ดูว่าใน sector Construction Material มีหุ้นตัวไหนบ้างนะฮะ เพื่อจะได้ทำการบ้านได้สะดวกนะ เพราะฉะนั้นในแท็บ Volume อันนี้นะฮะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยติดตามเฝ้า Volume ผิดปกติ เหมือนดูการแข่งม้าเลย กระโดดข้ามไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะฮะ ก็ทำงานได้ดี แล้วยิ่งถ้าคุณสามารถเอาไป save เป็น favorite ไว้แบบนี้นะฮะ กดแบบนี้ save เป็น favorite ไว้ แล้วไปกรองกันต่อด้วยเงื่อนไข logic อื่นๆ ด้วย indicator ด้วย Fund Flow ด้วย Bid Offer ด้วย ไอ เอ Consensus ด้วย ที ดี Sequential มีหลายเทคนิคเลย ก็จะทำให้คุณหาหุ้นได้ง่ายขึ้น กรองได้สะดวกขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ